นี่คือ ข้าว ไร่ชนิดหนึ่งนะครับเป็นข้าวไร่ชนิดหนึ่ง ที่นิยมปลูกกันมากใน จังหวัดกระบี่ สงขลาและก็พัทลุงนะครับ เป็นข้าวไร่ที่ปลูกกันมากในภาคใต้และก็ ถือว่าเป็นข้าวไร่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง พี่น้องชาวใต้ ที่ไม่มีรายได้ จากการ ทำสวนยางพารา ที่ลดน้อยลงบางท่านก็ ตัด ยางพาราก็แบ่งส่วนหนึ่งมาทำข้าวไร่พันธุ์นี้ครับ นี่ก็คือ ข้าวไร่ หอมหัวบอนนะครับ ข้าวไร่หอมหัวบอน เป็นข้าวไร่ที่ มีรสชาติหอม นะฮะเวลาเราหุงออกมาเนี่ย จะมีความนุ่มหอมเหมือนกับหัวเผือก นะครับ เหมือนกับหัวเผือกนะฮะ ถ้าได้ชิมแล้วได้ลิ้มรสแล้วนี่จะ ประทับใจเลยนะครับ เป็นข้าวไร่ที่มีคุณภาพ มีโภชนาการ มีวิตามินแล้วก็มีแร่ธาตุสูง ในการที่จะเป็นข้าวเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเป็นข้าวที่จะทานเป็นยาก็ว่าได้นะครับ ข้าวพันธุ์นี้ทดลองเอามาปลูกที่บนดอยที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ข้าวไร่หอมหัวบอน ข้าวนี้ก็ หว่านมาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ เจอฝนครั้งเดียวนะฮะ เจอฝนครั้งเดียวหลังจากนั้นก็แล้งยาวเลย ฝนทิ้งช่วงยาวเลยครับ ก็จะเห็นหญ้าขึ้นแซมๆขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวก็ จะถอนหญ้าแล้วครับ จะไม่ใช้เคมีครับจะทดลองไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นจะใช้เฉพาะ ขี้วัวแล้วก็ น้ำหมัก ใช้ฉีดพ่นเอานะครับ แต่ก่อนหว่านนี่ก็รองขี้วัวไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับรองขี้วัวไปแล้ว บางส่วนขี้วัวบางก็จะเห็นข้าวสี จางๆนะครับสีออกเขียวๆจางๆตรงไหนที่ขี้วัวเยอะก็จะมีสีเขียวเข้มหน่อย นี่ครับ ปลูกบนดอยนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นข้าวทางภาคใต้ มาปลูกที่จังหวัดเหนือสุดนะฮะ ทดลองว่าปีนี้จะให้ผลผลิตอย่างไร ยังไงคุณผู้ชมก็รอติดตามนะครับ เราไม่ได้ปลูกแค่แปลงนี้แปลงเดียวนะฮะ มีหลายแปลงเพราะว่าปลูกเป็นหย่อมๆมีพื้นที่จำกัดนะครับ ตรงไหนว่างเราก็จะไถพรวนปลูก เป็นหย่อมๆไป เพื่อทดลองว่าคุณภาพข้าวความหอมจะเหมือนกับทางภาคใต้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ผลผลิตจะออกมาอย่างไร โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ กับข้าวไร่หอมหัวบอน ข้าวภาคใต้มาปลูกที่ภาคเหนือสุดของประเทศไทย จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ